สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ จากช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่นะคะ พามาชมสวนญาติ ซึ่งมีซักเป็นน้องชายค่ะ เปลี่ยนจากพื้นที่นาทำสวนเกษตร เพื่อเป็นรายได้เสริมพี่น้อง สร้างอาชีพ ทำนาข้าวบ่ได้กะ ปรับเปลี่ยน ไปแนวแนวใหม่เนาะพี่น้อง จากแผงโซลาร์เซลล์ ไทเฮือนเพิ่นกะ มาซอยติดตั้งให้อยู่พี่น้อง เปิดลงบ่อ ลงสระน้อยแล้วก็สูบจากสระน้อยนี่ก็ไปหด ในสวนนั่นแหละพี่น้อง หมุนเวียน อันนี้คือต้นพริกหน้าบ้าน ต้นหมักพริกหน้าบ้านนะพี่น้อง ปลูกตั้งแต่ทางเข้า มีพริกมะเขือหลายอย่างหลายแนว เก็บกินไปเรื่อยๆก็ยังดกคือเก่า ได้ผุ่นขี้งัวพี่น้อง ได้ปุ๋ยขี้วัวใส่ค่ะ งามคัก เป็นตาสะอ่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็ต้นกล้ามะเขือส้ม ปลูกไว้ ตอนแรกนึกว่าต้นไม้ป่า ข้างๆต้นมะเขือนะแม่นอะโวคาโด <laughs> เพิ่งเคยเห็นต้นเขานะคะ Yaisom ก็ยังบ่เคยเห็น อะโวคาโด ปลากระหลายพี่น้อง อยากกินยำใดก็เอาขึ้นมากินได้สบายเลย อันนี้คือสวนมะเขือเปราะ มีมะเขือลายมะเขือขาวนี่งามคักพี่น้อง เก็บขายทุกวัน จนบ่พอขายพี่น้อง เก็บสดๆจากสวนนะคะ เพิ่นก็อยู่นำกันสองผัวเมีย ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำหารายได้ มีรายได้เข้าทุกมื้อเลยพี่น้อง อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไผสนใจไผ บ่มีทาง ใดกะเบิ่งเอาพี่น้อง เอาไปปรับปรุงแก้ไข ให้เหมาะสมกับสถานภาพหรือว่า สภาพแวดล้อมของเฮาหั่นแหละเนาะพี่น้อง ปลูกเองขายเอง ส่วนด้านนี้ก็ต้นพริก ต้นมักพริกใส่ตำมักหุ่งหนนะพี่น้อง พริกจินดา ถ่ายก็ย้อนแสงจักน้อย ระบบสายน้ำหยด ก็จากแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละค่ะ ฝังท่อน้ำ นี่ก็มักสลีงามคัก ท่วมหัวยื่นมือพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ปลูกอย่างละละเล็กอย่างละน้อยผสมผสานกัน เอาไปขายตลาดมีหยังก็เอาไปขายเนาะพี่น้อง เขาถามหยังก็ให้ได้ขายนะพี่น้อง งัวในคอกยังบ่ได้เอาออกเลี้ยง <laughs> พี่น้องเบิ่งเอานุ่นมังฮงนี่ ขนาดอยู่ในโฮบมืดๆได้นี่ ได้กินพุ่นขี้งัว หน่วยบากไงพอ
หน่วยก็โกงกันอยู่ มันอื้อก็มีนั่น
ไม่ยังคือมีแต่หน่วยให้มักแตงพี่ช่างอันนี้
โยกไปตัดเครือมันออกทิมให้ค่อยสิมันให้มันสุกไวบังคับมัน
อืม
เอาย่างละเล็กละน้อยยังว่าอยู่บ่เอาหลาย ที่แถวหูโอ้ยค่อยเก็บไปหลายแล้วหน่วยเยอะๆหน่วยซ้ำ
โอ้ถ้าตัดเครืออัน ออกละมากมันสิสุกเร็วบ่
ไว้แนวนั้นตัว มันบ่มีใบเลี้ยงเด้สะ
บังคับให้มันสุกเพราะว่า
เนี่ย
โลจากบ้านมันแตงสุกเดี๋ยวนี้
โลสิบห้าบาท
อืม
หน่วยละสามสิบพุ่น หน่วยละหน่วยละสามห้านี่ไปอย่างหน่วยอย่างน้อยโลครึ่งนี่สามห้าบาท
โอ้อันนั้นก็แม่น
เหรอ
โอ้ มันบ่ได้ธรรมดาได้นี่น้องหมอ
ดีโอ้ยแต่ก่อนมันดกกว่านี้เคยเก็บไปเป็นตั้งหลายแล้ว เคยเก็บไปหลายแล้ว แต่ก่อนนี้ค่อยสิปลูกมะแตงกวา
ขายตลาดอย่างเดียวว่ะแม่
เออแต่ก่อนค่อยปลูกมะแตงกวาใส่กับหลุมอันนี้ตอนค่อยปลูกไม้เนาะตอนค่อยปลูกไม้นี่ค่อยปลูกใส่กันเลยมะแตงกวาอันมะแตงกิ่งมันช้ากว่าเนาะมันเลยเนี่ยเก็บน้ำหลัก
อ่า เออ อ่า เออ
แทนที่น้ำหลุมมะเขือนี่คือมีมะแตงคู่หลุมต้นไหน
โอ้แตงกวานี่เก็บเบิดแล้ว
เออเบิดแล้วเราค่อยตัดเครือมันทิ่มเก็บเบิดตัดเครือทิ่มแล้วเอาออกไปทิ่มข้างนอก
อืม อืม
อืม แทนที่นี่โยมมักมะแตงนี่สองร้อยสองร้อยกว่าต้นหมดไอ้ค่อยปลูก ว้าว ซ้ำต้นมะเขือนี่แหละ
มะเขือนี่จักต้นจ้ะนี่มะเขือ
ก็สองร้อยสามร้อยไปแล้วเนาะ
บ่แม่นเป็นไรพุ่นบ่นี่เป็นไรพุ่นเลยเนี่ย
ครึ่งครึ่งครึ่งไร
เครื่องไรบ่นี่มะเขือ
เออ ประมาณงานกว่าบ่ถึงครึ่งไร่ดอกดินเมื่อนี่เนาะประมาณไร่หนึ่งสวนเมื่อนี่ฮะ
อืม เออรวมทั้งมักถั่วมากหยังมักพริก
เจ้าเจ้าจะเสียบ่มะเขือนี่ขายได้เงินหมื่นหนึ่งเลยได้นี่
นี่บ่
เออฮะ มื้อละสี่ร้อยห้าร้อย
เก็บ หาก็เก็บเนาะ
เออหาก็เก็บเดือนปลายแล้วได้ว่าหาก็เก็บก็เดือนกว่าขายมานี่
อืม เดือนกว่า
เจ้า อันตอนนั้น อาทิตย์หนึ่งในสี่มื้อหาก็มาอาทิตย์หนึ่งห้ามื้อนี่บ่หึงนี่แล้วครับในอาทิตย์หนึ่งก็ได้ตกไปสองพันเกือบสามพันพอได้อาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าเดือนหนึ่งมันก็มีสี่อาทิตย์เนาะ
อืมขายทอดมะเขือนี่ก็
โน้มันก็ อันนั้นเพิ่มอยู่แล้ว
สมนำ เก็บได้ขายเฮิงอีกเนาะ
เออ
เด็กการ
เพื่อเพื่อถึงเดือนหกนี่มันสิบ่ได้เงินสามหมื่นขึ้นมานี่มา
บ่เฮามันต้นมันแก่เฮาก็ตัดแล้วมันก็
บ่มันมันเป็นแบบนี้ให้เขาสังเกตเบิ่งง่ามันเอา
อ่า
ง่าใดมันบ่งามง่าใดมันอันนั้นตัดออก
เฮาก็ ตัดแต่งเนาะเขาเอิ้นว่าตัดแต่ง
เออตัดออก ตัดออกเอา
แล้วมันก็แตกว่าไหม
แล้วง่าใดมันสูงแล้วมันบ่เป็นมากเนี่ยตัดออก
อ่า
ตัดออกให้มันแตกขึ้นมาใหม่อย่าไปตัดเพื่อเดียวให้มันโล้น
มันสิขาดการขาย <laughs> มันสิขาดบ่ได้ขาย
มันจะตาย เออบ่อีกอย่างนึงมันจะตายเพราะมันบ่มี ใบเลี้ยงนี่
เออ ทยอยตัดเทื่อละน้อย
เออต้องทยอยตัดเอา
เออ
เด่น
อู้แต่
บัวหิมะ
อ๋ออืมอืมอืม
ปกติเขาปลูกแต่ดอยอังขานะโหอันนี้ สั่งมาทางเฟซสั่งหน่อมันมาก็เลยเอามาปลูก
นี่บ่ สั่งหน่อเลย บ่แม่นหัวมันเนาะ
ก็หัวมันนั่นแหละ
บ่
โบโบแม่นหัวหน่อมันมันจะเป็นหน่อต่างหากนะ
หน่อจากบ้านนี่
เขาขายเป็นกิโล
อืมสั่ง
เขาขายเป็นโล
สั่งเป็นกิโล
อืมหัวมันนะ
ทดลองปลูกเบิ่งเนาะ
นั่นแหละเพราะเพราะว่าถ้าเกิด
อืม ก็ถือว่า
ถ้าเกิดเขาปลูกเง่านึงนี่ก็หน่อมันสิได้เป็น คือกันกับหน่ออันนั้นนั่นแหละหน่ออัน มังหนัดนั่นแหละ
เออมันยังสิแตกออกเลยนี่
เออมันก็แตกออกในเงาเลยเป็นหน่อเป็นหน่อเป็นหน่อออก
เออเออแล้ว
พุ่มนึงนี่ก็ได้เป็นกิโลแล้วหน่อมันนะ
มันยังสิแตกออกเนาะนี่เนาะ
เออหน่อมันนะแต่อันนี้ค่อยหากระปลูก
อืม เอาไว้ขยายพันธุ์เอา
เออบ้านนี้ค่อยกสิไทยปลูกโอ้ยปลูกสำนี้ก็ได้หน่อมาปลูกเป็นฮอดยักเข้าไร
นี่ ย่ำผลก็ปลูกได้ดอนนี่นะ
เออ
เนาะ
เออ
เออได้การวะ
นี่แหละบัวหิมะ
ไก่เลี้ยงเอง
ไก่ไปซื้อมา
ซื้อบ่อันนี้
เออซื้อมา
โอ้ซื้อไก่ลาดไก่บ้าน
เออซื้อไก่บ้านบ่แม่นไก่พันธุ์นะ ถุงละสิบบาทเนี่ยจะเบิ่งเด้อมะเขือถุงละสิบบาทเลย
อืม พอซื้อแต่สิบบาทเนาะ
เจ็ดหน่วยนะสิบบาทได้เหรอวะ
พอซื้อหลายแท้ๆสิบบาท
สิบบาทสามถุงยี่สิบห้าบาท
บ้านเฮา ถุงละโล
บอก
เจ็ดขีด
เจ็ดขีด
หกขีดเจ็ดขีด
เจ็ด
โลละสิบห้าบาทเขาขายโลสิบห้าแบบนี้นะ
อืม อืมอืม บ้านเฮากับชั้นนี้เลยถ้าแถวบ้านเด่นนี่
แถวบ้านเราสิแพงกว่า
โลสามสิบ
โอ้โลสามสิบ
มะเขือบุพอคนขายเมื่อวานนี้เอาไป
ยิ่งนาแล้งอะโลสี่สิบห้าสิบอีก
สี่สิบกว่า
อืม
เมื่อวานเนี่ยไปสี่สิบกว่าถุงเบิดวานนี่
เบิดเนาะบอกมันสดของเฮาจากสวน
เออขายเบิดคู่มือเห็นเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮาเอาจากสวนไปขายเองแบบบ่ได้รับซื้อเขาหะนะ
บ่ได้มีเหลือ เออ มันเฮาบ่ซีเรียสมดบ่มด
ถ้า อืม
ขายบ่มดเฮาก็ดึกทิ่มลงข้างทางกันได้
ไม่ หนูจะไม่ค่อยเหลือ
<laughs> ของเฮาเอง
อืม
หนูจะเลให้หมดทุกวันทุกวันเพราะของเราเอาลูกค้าไว้
เอออีกอย่างกับของเฮาเองเฮาบ่ได้รับซื้อ
ถ้ามันสดทุกวัน
เออ
มันเหลือก็เอาแถมแถมไปลดลดไปแบบนี้เนาะเหลือเล็กน้อย
อ่า
ให้มันสดทุกวันน่ะลูกค้าจะติด
แบบนี้ อ่า อืม
ปีกายนี่เอาเหล้าให้มากินตั้งเป็นกิโลสองกิโล
ได้มือละจักโลนี่
โยนี่ก็ยี่สิบกิโลกว่านี่
อันนี้นะบ่
เมื่อเมื่อ เมื่อวานสามสิบโล
เออรวมกันกับนี่
อืม
เมื่อวานนี่เก้าสามสิบ
มันเริ่มน้อยลงแล้ว ธรรมดาได้สามสิบสี่สิบโล
โยอาทิตย์หนึ่งห้ามื้อไปขายเอาเจ้าคิดเบิ้ง
อืม
อาทิตย์ละห้ามื้อมันสิใหญ่ทันบ่มะเขือ
เก็บ
เก็บคู่มือเนาะฮะเก็บตลอดเอา
มะเขือลายมะเขือขาวเนาะ
เออ
อ่าเก็บบ่ทันได้ได้หลายแล้วได้นี่เนาะ <laughs> พอได้ใช้
เออ ขายใกล้น้ำขายนั่นขายนี่ตื้มน้ำ
อืม ไม่กินไปน้ำบ่ไหม
เออ
กินไปน้ำขายไปน้ำของสดจากสวน
นั่นแหละ มัสลีกันยังบ่ใหญ่คักค่อยยังให้มันแก่กว่าหั่นแล้วจังให้เอาไปขายนี่เม็ดมันยังน้อยยังอ่อนอยู่
เอาเอาให้เม็ดแก่ๆแหนมจังแซบกินอืมกินก็แซบถ้าออนไลน์ก็บ่แซบได้
มันกินบ่แซ่บเออให้มันตื้นๆ เออนั่นแหละแบบนี้มันรสมันจืดนะนะ
อืม มันแม่นสามฟักซาวบ่หรือสองฟักใหญ่
สี่
สามฝัก สามฝัก
อืมเพราะว่าฟักใหญ่โพด
สามฟักสี่ฟัก
ฝักใหญ่สามฝัก
อืม ฟักใหญ่อะไร พันธุ์เพียงซุปเปอร์บ่
ข้าวเหนียวกับซุปเปอร์ตัวแรกละข้าวเหนียว
โอ้ อืม
ตัวสีเขียวนั่นละซุปเปอร์ มักทั่วกับมืออื่นก็น่าจะได้เก็บแล้วนะมี